ขออนุญาตถามอีกกองหนึ่งค่ะก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าแบบเปลี่ยน
จะถามเรื่องนี้ใช่ไหม
<laughs>
เรื่องเรื่องอะไรนะ
เรื่องอีกกองหนึ่ง
อ๋ออีกกอง
ที่นางเอกเขาหายหายไปอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในเหตุการณ์ไปกับเ
พี่ อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่พี่ออก พี่อยากจะบอกว่าพี่พูดอะไรมาไม่ได้วันนั้นพี่ออกมา ก็เป็น ก็ไม่เป็นไร ก็ให้มาก็มามาเล่นแล้วก็หายไปแล้วก็บอกว่า เออนางเอกกลับไปแล้ว ต้องขอโทษพี่ วันนี้ ต้องยกคอกลับเหรอให้มาก็มาให้กลับก็กลับ วันนั้นมีคนมาสัมภาษณ์สัมภาษณ์พี่ว่าพี่อยากรู้ ตอนนั้นอยากรู้แต่ว่าอยากรู้ ว่ามันเป็นยังไงนะคะพี่ก็บอกว่าถ้ามีอะไรก็ไปรบกวนคุยกับพี่ชอตเพราะว่าพี่เป็นผู้ใหญ่แล้วพี่เป็นนักแสดงพี่จะไปตัดสินใครไม่ได้
แต่ แต่ยอมรับว่าเราก็งงๆใช่ไหมเหตุการณ์
ตอนแรกงงตอนแรกงงต้องงงอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราต้องไปไกลขนาดนั้นแล้วก็เราก็ยังไม่เคยเจอ นะคะส่วนมากก็เราก็จะได้ทำงานกัน ก็งงแต่ว่าตอนนี้รู้สึกน้องก็จะให้สัมภาษณ์ไปหลายที่แล้วก็ไม่งงนะคะก็น้องก็มาขอโทษพี่ วันนี้ เจอกันเลย
หมายถึงว่าน้องได้มาขอโทษคุณตั๊กโดยตรงเลย
มาขอโทษว่าต้องขอโทษวันนั้นทำให้เสียเวลา ไม่เป็นไร ก็ทำไม่ได้
แต่ในแต่ตั้งแต่เราอยู่วงการมาก็ไม่เคยเจอเคสแบบนี้
ไม่เจอไม่เคยเจอ มีมีแต่ป่วยกระทันหันแล้วก็ลากกันส่งโรงพยาบาลอันนั้นเป็นเคส
อย่างวันนั้นในกองทีมงานวุ่นวายไหมครับ
ไม่นะแต่ว่าก็กองก็ใหญ่ กองละคร ทุกอย่างปกติละครเราก็ถ่ายไปเสร็จที่ถ่ายไปแล้วพี่ก็จำได้ว่าพี่พูดอะไรว่าถ่ายไปเสร็จแล้วก็ก็ต้องจบไป นะคะแต่ถามว่าพี่ ตอนนั้นงงแต่ถามว่าโกรธไหมไม่โกรธพี่มีความรู้สึกพี่ไม่ได้เป็น มองโลกว่าสวยโลกสวยไม่ใช่นะทุกคนมีเหตุผลแต่เหตุผลนั่นคืออะไรบางทีเราอย่าไปตัดสินว่าเฮ้ย เธอเป็นอย่างนั้นเธอเป็นอย่างนี้ไม่ได้ เพราะบางทีเราพูดไปเนี่ยมันก็จะมีการต่อยอดไปเพราะงั้น มีหลังจากวันนั้นมีคนมาถามพี่เยอะพี่ก็เลือกที่จะบอกว่าพี่ไม่อยากรู้ ให้ทีมงานและกองละครเป็นตัดสินเองละกันพี่ก็กลับบ้านพี่ก็สมมุติว่า พี่ไม่มีวันนี้เกิดขึ้นในชีวิตพี่ก็จบแล้วพี่ไม่ได้มาถ่ายใช่ไหมก็ happy แล้วเราก็อยู่ที่ความคิด โอ้ยเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลยแล้วก็ไปถ่ายไปถ่ายเรียบร้อยแล้วก็ก็จะต้องกลับมาอีกครั้งแต่จะกลับเมื่อไหร่ตอนนี้ไม่รู้
มันได้กระทบคิวในระยะยาวเลยแต่ว่ามันต้องกระทบ
มีการเลื่อนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกจะเลื่อนยาวเลย
อ๋อ
ก็ก็
พี่ตั๊กยังไม่คิดจะถอนตัวหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ถอนนะคะไม่ถอนเพราะว่าพี่ก็เชื่อมั่นทางทางผู้จัดพี่ชอตพี่บอกเลยว่าเราก็ก็ก็รักพี่พี่ก็ทำงานร่วมกันได้ดีแล้วพี่ชอตก็เป็นคนน่ารักเพราะงั้นถ้าจะเปลี่ยนเรื่องหรือจะเปลี่ยนทีมพี่ก็โอเคไม่มีปัญหา เราก็รับเพราะว่า เรา เรานี่คืออาชีพของเราเราจะไปเยอะแยะอ้วนเวอร์มันไม่ใช่อ่ะ ยังไงก็ยอมรับโดยสะดวก อุ้ยดีใจเหมือนกันเพราะว่าก็โล่งๆไปนิดไม่งั้นพี่จะแน่นมากพี่ไม่สามารถรับละครซ้อนกันสองเรื่องได้แต่ว่าก็อยากทำ ขอบคุณค่ะอยากรู้เรื่องนี้อ่ะดิ